โอเคนะผม สวัสดีทุกคนด้วย ก็อยู่ผมตามเช่นเคย วันนี้ไม่น่าไม่น่ามาเล่น Genshin หรอก <laughs> เห็นตัวเกมไป Genshin นึกว่าจะมาเล่น Genshin ใช่ไหมล่ะล้อเล่นไม่ได้เล่นหรอก วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ friendscraft นั่นเอง ก็ถามว่าทำไมต้องพูดถึงเรื่อง friendscraft ก็ทุกคนก็น่าจะเห็นในโพสต์ของผมในชุมชน YouTube แล้วแหละว่า friendscraft ได้ประกาศถามคนดูว่าถ้า friendscraft เปิดให้ผู้ชมเข้ามาเล่นในทั้ง พี ซี และโทรศัพท์ ทุกคนจะคิดยังไง ก็นั่นแหละครับ ก็เลยให้เกิดคลิปนี้ขึ้นมา ก็เพราะว่า friendscraft มอบหน้าที่ให้ผมมาโปรโมทในการเปิดรับสมัครคนที่จะเข้ามาเล่นใน friendscraft Horror Season สองนั่นเองเย่ถ้าถามว่าวิธีการสมัครเป็นยังไง ก็ไป เดี๋ยวผมพาไปดู go โอเค ตอนนี้เราอยู่ในหน้าแบบฟอร์มของ friendscraft Horror SMP Season สองนั่นเองนะผมก็ อ่า ถามว่าแบบฟอร์มนี้เอามาจากไหน เดี๋ยวแบบฟอร์มนี้ผมทิ้งไว้ใต้ description นะครับผม ใครที่สนใจแล้วก็ก็สามารถมาสมัครกันเยอะๆได้นะครับผม โอเค จะอธิบายกฎหลักๆของจะเข้าร่วม Horror SMP Season สองนะผม ก็ส่วนพวกนี้ผมไม่อ่านนะผมผมจะ ไม่อ่านขอ เดี๋ยวจะให้คนที่อยากเข้ามาสนใจก็คือเข้ามาอ่านเองได้เลย ส่วนผมจะบอกกฎหลักๆ ก็ตามนี้นะผม อย่างแรกคือคือคุณต้องมี YouTube แล้วก็คุณต้อง live stream ได้นะครับผมก็ นี่แหละ ตามนี้เลยตามข้อแรกเลยนะผม อันนี้อันนี้เน้นด้วยเขาเขาย้ำเลยว่าอันนี้เน้นนะครับผม โอเค ข้อต่อไปก็คือคุณต้องมี ไอ ดีแท้เป็นของตัวเองนะผมถามว่า ไอ ดีแท้คืออะไรก็คือตัวเกมแท้แหละสำหรับใครที่เล่นตัวเกมเถื่อนนะผมก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับโอเค ข้อที่สามก็คืออายุได้หมดนะครับผมส่วนข้อต่อไปก็คือข้อที่สี่นะครับผมก็คือเคารพรุ่นพี่รุ่นน้องก็คือไม่ toxic ไม่โวยวายนะครับผมข้อที่ห้าก็คือ on Discord บ่อยๆ ก็คือเราจะมีการแจ้งทาง Discord นะครับผมว่ามีกิจกรรมอะไรตอนไหนนะครับส่วนข้อสุดท้ายก็คือเล่น Minecraft mod ได้ประมาณ สิบห้า mod เป็นต้นไปนะครับผมจะบอกว่า Horror SMP อ่ะใช้ mod เยอะพอสมควรนะผมถ้าเล่นได้ประมาณ สิบห้า mod ขึ้นไปก็ถือว่าโอเคนะครับประกาศทาง Official นะผมก็คือ friendscraft Official นั่นเองเดี๋ยวผมก๊อปเดี๋ยวผมก๊อปโชว์เลยอะ friendscraft Official นี่นะผมก็คือเขาจะประกาศทางนี้นะครับผมว่าใครเป็นคนผู้ที่มีสิทธิ์ได้เข้าร่วมมาหลอนกับเรานะครับ ส่วนที่เหลือคือทุกคนไปเขาเรียกอะไรนะ ไปกรอกไปฟอร์มกันเราเองเลย โอเคนะผมก็สำหรับวันนี้ก็หมดแล้วนะผมก็ถ้าใคร อยากจะเข้ามาเล่นโดยที่ตัวเองมี ไอ ดี แท้เนาะก็สามารถเข้ามาร่วมจอยกันได้ ร่วมลงนรกกับเราได้นะผมก็โอเคสำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า stream หน้า แล้วก็ถ้าใครสมัครมาแล้วก็ไว้เจอกันใน Horror SMP นะครับสำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจ้า